ครับสำหรับ การเตรียมการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่จะมีขึ้นในวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นก็ได้ เตรียมความพร้อมนะครับในการจัดการเลือกตั้ง มาในระยะหนึ่งซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างนะครับการ ดำเนินการเตรียมเอกสารต่างๆรวมทั้งการบริหารจัดการ และ ที่สำคัญก็คือการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง ในวันที่สามพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ในช่วงนี้เราก็ เตรียมเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ ที่จะใช้ในหน่วยเลือกตั้ง คู่มือเลือกตั้งรวมทั้งกฎหมายคู่มือกฎหมายระเบียบต่างๆให้กับศูนย์ ของอนุอำเภอแต่ละอำเภอทั้งยี่สิบหกอำเภอนะครับได้ เตรียมการนะครับซึ่งตอนนี้ก็ทยอยส่ง นะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆไปแต่ละอำเภอนะครับก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้นะครับภายในสัปดาห์นี้ ทุกอำเภอคงจะได้รับ วัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้ง ครบทุก ทั้งยี่สิบหกอำเภอครับ สำหรับในเรื่องของการเตรียมคนนะครับ จริงๆแล้วหัวใจของการเลือกตั้ง มันก็อยู่ที่นะครับหน่วยเลือกตั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ไปแล้วทั้ง สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า หน่วยเลือกตั้งนะครับทั้งจังหวัด ขอนแก่นนะครับตอนนี้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแทนตำแหน่งที่ที่ว่าง การแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วย จะมีเพียงเจ็ดคน นะครับ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกหน่วยเลือกตั้งละสองคนซึ่งรวมเป็นเก้าคนนะครับซึ่ง ถ้าจะไปคูณ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า หน่วย นะครับก็ในการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะต้องใช้บุคลากรใช้คนในการจัดการเลือกตั้ง เป็นจำนวนมากถึง สองหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับทั้งจังหวัดนะครับก็ขอยืนยันว่าในขณะนี้นะครับอบจ.ขอนแก่น นะครับโดยศูนย์อำนวยการเลือกตั้งก็มีความพร้อมนะครับที่จะ จัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับอีกประการหนึ่งก็คือการประชาสัมพันธ์ครับ ในระหว่างนี้เราก็ได้สื่อสารไปทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับการติดป้ายประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการ แจ้งไปยัง หอกระจายข่าวนะกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยประชาสัมพันธ์นะประกาศหอกระจายข่าว ทุกหมู่บ้าน และสถานีวิทยุกระจายเสียงในจังหวัดขอนแก่นช่วยประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ได้ไปก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งนะครับได้ไปตรวจสอบนะครับสิทธิของตัวเองก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มีการติดประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้าน ของท่านที่ท่านมีสิทธิ์แล้วนะครับท่านสามารถที่จะไปตรวจสอบสิทธิเลือกตั้งก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะครับ ครับก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับได้ไปตรวจสอบสิทธิ์ก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ สามพฤศจิกายนครับ